بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ถามในคำถามข้อถัดมานะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการยึดมั่นและการยืนหยัดอยู่บนหนทางที่ถูกต้องนะครับเชคถามบอกว่าบิมาซายะตะอัตตาซุลูกุฮุวัสสลามะตุ มินัลอินฮิรอฟิอันฮุนะครับเชคถามบอกว่าเราจะเดินกันบนหนทางที่เที่ยงตรงให้ปลอดภัยจากการที่จะหลงออกไปจากแนวทางนั้นเราจะต้องใช้วิธีใด เมื่อเราเรียนรู้ในบทเรียนที่แล้วถึงทางอันเที่ยงตรงที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้ให้พวกเราเดินอยู่บนเส้นทางนั้นหนทางนั้นนั่นคือ หมายถึงศาสนาอิสลามนั่นเองคราวนี้เชคถามบอกว่าเราจะอยู่บนเส้นทางนี้ให้ปลอดภัยกันได้อย่างไรนะครับเชคตอบบอกว่าลายะฮซุลุซาลิกะอิลลาบิตตะมัสซุกิบิลกิตาบิวัสซุนนะฮ์วัสไซริบิไซริฮิมาวัลวุกูฟิอินดะฮุดูดิฮิมาเชคตอบบอกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถที่จะเดินอยู่บนหนทางนี้ให้ปลอดภัยจากการหลงทางได้แปลว่าเราจะไม่สามารถปลอดภัยได้เนี่ยเว้นแต่ว่าเราจะต้องยึดมั่นตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดำเนินชีวิตนะครับดำเนินชีวิตตามแนวทางปฏิบัติตามสิ่งที่อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลได้สั่งใช้เอาไว้แล้วก็ยืนหยัดให้อยู่ในกรอบและขอบเขตของอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่าไม่ทำสิ่งใดให้เกินหรือละเมิดหรือเลยขอบเขตของสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้และสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งใช้เอาไว้เช่นบอกว่าวะบิซาลิกะยะฮซุลุตัจรีดุตเตาฮีดลิลลาฮิตะอาลาและเมื่อใดก็ตามที่เรายึดมั่นอยู่บนแนวทางนี้บนหนทางนี้โดยการปฏิบัติตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลเช่นบอกว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจเคารพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวและก็ไม่ข้องเกี่ยวกับชีริกใดๆทั้งสิ้น วะตัจรีดุลมุตาบะอะติลิรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและด้วยกับการยึดมั่นตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านรอซูลจะทำให้เรานั้นปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยและอย่างมุ่งมั่นและจริงจังเชคยกอายะห์กุรอานพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกว่าวะมัยยุติอิลลาฮะวัรรอซูล นะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าและผู้ใดก็ตามที่เขาเชื่อฟังอัลลอฮฺและรอซูลเชื่อฟังในที่นี้แปลว่าอะไรเชื่อฟังแปลว่ายอมฟังยอมรับฟังแล้วก็เชื่อในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลพูดแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยฟาอุลาอิกะมะอัลลซีนะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมชนเหล่านี้แหละนั่นหมายถึงคนที่เชื่อฟังอัลลอฮฺและรอซูลเนี่ยชนเหล่านี้จะได้รับการตอบแทนในวันกิยามะห์โดยที่พวกเขาจะได้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความโปรดปรานแก่พวกเขาได้อยู่ร่วมกับใครพี่น้องมินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดะวัสซอลิฮีนใครที่เชื่อฟังอัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์เนี่ยในวันกิยามะห์เขาจะได้อยู่ร่วมกับบรรดานบีอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่มีความเชื่อมั่นบรรดาคนที่ยืนหยัดอยู่ในศาสนาบรรดาคนที่ตายชะฮีดแปลว่าตายในสนามรบและบรรดาคนซอและที่ทำความดีทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าฮัซุนะอูลาอิกะรอฟีกอช่างเป็นเกียรติยิ่งนักการที่คนเหล่านี้จะได้ใช้ชีวิต เหมือนสหายใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสหายของเขาในสวรรค์นั่นหมายถึงใครหมายถึงบรรดานบีบรรดาคนซิดดีกบรรดาคนที่ตายชะฮีดและบรรดาคนซอและใครจะได้อยู่ร่วมด้วยพี่น้องคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลนั่นหมายถึงคนที่อยู่ในศาสนาอิสลามแต่จะต้องเป็นคนที่ยึดมั่นและเคร่งครัดตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชคกล่าวต่อนะครับบอกว่าวะฮาอุลาอินมุนอามุอะลัยฮิมอัลมัซกุรูนะฮาฮุนาตัฟซีลันฮุมุลลซีนะอะฎาฟัลซิรอตอิลัยฮิมฟีฟาติฮะตินกิตาบิบิกอลิฮิตะอาลาฉะนั้นบรรดาคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงพวกเขาในอายะห์ข้างต้นเนี่ย ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกให้รู้ว่าคนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความโปรดปรานแก่พวกเขาเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาบอกหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงบรรดานบีบรรดาซิดดีกคือคนที่มีความเชื่อมั่นและยึดมั่นในศาสนาและคนที่ตายชะฮีดและคนซอและคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ได้รับกับความโปรดปรานและคนเหล่านี้นั้นหมายถึงใครนั่นหมายถึงคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ยืนยันเอาไว้ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่าคนเหล่านี้คือคนที่ยืนหยัดอยู่บนทางอันเที่ยงตรงและการยืนหยัดอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนั้นคือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกเขานั่นคือกลุ่มชนเดียวกันที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้บอกว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดชี้ทางนำให้แก่พวกเราไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงด้วยเถิดซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนซึ่งเป็นหนทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ให้ความโปรดปรานแก่พวกเขานั้นหมายถึงหนทางของใครบรรดานบีบรรดาซิดดีกบรรดาชูฮาดะและบรรดาคนซอและห์ซึ่งไม่ใช่หนทางของบรรดากลุ่มชนที่อัลลอฮ์ทรงโกรธนั้นหมายถึงพวกยิวที่รู้แต่ไม่ปฏิบัติและคนที่มีลักษณะเหมือนพวกยิวและไม่ใช่หนทางของบรรดากลุ่มชนที่หลงผิดนั่นหมายถึงพวกคริสเตียนที่ไม่มีความรู้แต่ปฏิบัติพวกเขาจึงหลงทางและคนที่มีลักษณะหรือพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับกลุ่มชนเหล่านี้ฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลนั่นคือกลุ่มชนที่ได้รับกับความเมตตานั่นคือกลุ่มชนที่ได้รับกับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เหมือนดังเช่นกลุ่มชนในอดีตที่พวกเขาเคยได้รับกับความโปรดปรานเช่นนี้มาแล้ว เชคกล่าวต่อพี่น้องบอกว่า วะลาอะอฎมะนิอ์มะตันอะลัลอับดิมินฮิดายะติฮิอิลาฮาซัสซิรอติลมุสตะกีมเชคบอกว่าฉะนั้นไม่มีความโปรดปรานใดที่บ่าวได้รับและจะเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชี้ทางนำให้แก่เราอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในศาสนายึดมั่นในศาสนายึดมั่นตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นี่แหละคือคนที่ได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และนี่แหละถือว่าเป็นเนียมะห์และเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีความโปรดปรานใดจะเทียบเท่าการที่เราได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านรอซูลวะตัจนีบิฮิสซุบุลันมุดิลละและอีกประการหนึ่งก็คือการที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรานั้นห่างไกลจากหนทางแห่งการหลงทางนั่นเองโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งเช่นบอกว่ากัดตะรกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุมมะตะฮุอะลาซาลิกและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันที่ท่านรอซูลเสียชีวิตไปนั้นท่านรอซูลได้ละทิ้งบรรดาซอฮาบะห์และประชาชาติของท่านให้อยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนี้แล้วทางที่ใสสะอาดทางที่บริสุทธิ์นี้แล้วดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้บอกว่าตะรักตุกุมอะลัลมะฮัจญะตินบัยฎอท่านรอซูลบอกว่าฉันได้ทิ้งพวกเจ้าเอาไว้เบื้องหลังแปลว่าตอนที่ท่านรอซูลเสียชีวิตเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์มีความรู้แล้วรู้อัลกุรอานเพราะกุรอานถูกประทานลงมาจนครบถ้วนแล้วรู้สุนนะห์ของท่านรอซูลแล้วท่านรอซูลจึงบอกว่าฉันได้ละทิ้งพวกท่านเอาไว้บน หนทางที่สะอาดที่บริสุทธิ์ที่ขาวใช่ไหมครับอยู่บนหนทางที่ถูกต้องนั่นหมายถึงให้ปฏิบัติตามอัลกุรอานและปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่หมายถึงแนวทางของท่านรอซูลหมายถึงแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาซะลาฟุสซอเลห์นั่นหมายถึงบรรดาคนซอเลห์ที่อยู่ในยุคแรก300ปีแรกบรรพชนของพวกเราท่านรอซูลบอกท่านได้ทิ้งให้พวกท่านอยู่บนหนทางที่ถูกต้องทางอันเที่ยงตรงนี้แล้วรอซูลบอกว่าไลลุฮากะนะฮาริฮาเวลากลางคืนของมัน ก็มีความสว่างไสวเหมือนเวลากลางวันแปลว่าอะไรแปลว่าหลักการศาสนาที่อยู่ในอัลกุรอานและสุนนะห์เป็นหลักการศาสนาที่ชัดเจนไม่มีข้อเคลือบแคลงไม่มีข้อสงสัยไม่มีความมืดมนในหลักการทั้งสองแต่อย่างใดเพราะเป็นหลักการที่ชัดเจนและถูกต้องและใสสะอาดท่านรอซูลบอกลายาซีกุอันฮาบะดีอิลลาฮาลิกใครก็ตามที่เขาได้หันเหออกไปจากแนวทางทั้งสองนี้หลังจากที่ฉันได้เสียชีวิตแปลว่าศาสนาวันที่ท่านรอซูลเสียชีวิตนั้นสมบูรณ์แล้วจะไม่มีสิ่งใดที่สามารถที่จะตัดทอนหรือเพิ่มเติมได้ฉะนั้นใครก็ตามที่หันเหออกไปจากแนวทางที่ถูกต้องหันเหออกไปจากอัลกุรอานและแบบอย่างหรือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วคนคนนั้นย่อมได้รับกับความพินาศ อย่างแน่นอนฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกให้เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้ปลอดภัยจากการหลงทางให้เราอยู่บนทางอันเที่ยงตรงได้อย่างไรเราจะไม่สามารถยืนอยู่บนทางอันเที่ยงตรงจนกว่าเราจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นอกเสียจากสองสิ่งนั่นก็คือการที่เราจะต้องยึดมั่นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานและยึดมั่นสิ่งที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้ได้เคยพูดเอาไว้ได้ทำไว้เป็นแบบอย่างได้เคยยอมรับการกระทำของใครสักคนในยุคสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับสองอย่างนี่แหละที่มันใสสะอาดที่มันบริสุทธิ์และมันก็ชัดเจนเหมือนเวลากลางวันทำให้เรารอดพ้นจากการหลงผิดและการหลงทางนั่นเองนอกเหนือจากสองสิ่งนี้ไม่มีอีกแล้วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายนี่แหละคือหนทางที่ปลอดภัยที่สุดและถูกต้องที่สุดที่จะทำให้เรานั้นกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ในสภาพที่พระองค์ทรงพอพระทัยในตัวของพวกเราศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม